กระเบื้องก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย นะฮะแบ่งครึ่งไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขารองรับกระเบื้องนะครับสองฝั่ง เวลาตัดกระเบื้อง ตัวนี้ออกนะ ขาตัวนี้ออกเลย ใบตัดตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ครับใช่ครับมือตัวนี้เป็นตัวล็อกครับ สาย ใช่ครับมือจับ ครับ บางทีเราเจอกระเบื้องขนาดอ่าหนาหรือว่าบางพวกนี้เราสามารถปรับได้ นะเราก็ล็อกตามตามตัวนี้เลยนะครับ ล็อกคานตัวนี้เลย เวลากรีดสร้างแนวก่อนนะครับ นะฮะมันจะมีแนวอยู่ ครับจะเห็นแนวปุ๊บ แล้วก็วางใบมีดที่เดิม เราก็กรีดแล้วฮะเลี้ยงกับหลังแค่นี้เอง แค่นี้ก็เรียบร้อยในการกรีดนะครับแต่เวลากดหักกระเบื้อง ถอยกระเบื้องนิดนึง เพื่อไม่ให้กระเบื้องเบียดกับฐานตัวนี้นะครับเดี๋ยวกระเบื้องแตกได้ เวลากดหัก ให้ใบมีดอยู่ในร่องตัวนี้นะครับ ข้างหน้าแล้วมือซ้ายประคองตัวกระเบื้องแล้วตัวนี้กดลงไปเลยนะครับจับคานตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าครับ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้กดเลยใช่ไหมครับพี่แค่รูดไปเบาๆ
อ่าใช่ครับรูดเบาๆเสียงหวานๆแล้วก็เวลาจะกดหักอ่าเวลาจะกดหักก็ใช้ตัวนี้กดลงนิดนึงใช้มือกดกับคานตัวนี้นะครับ กดลงไปนิดนึงแค่นี้เอง นะครับ ผู้หญิงก็ตัดได้ครับแบบนี้